ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
จีวรานิ
จีวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จีวรานิ
จีวรานิ
สะปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาตุ
ุ อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายไตรจีว
ขอถวายไตรจีวร
ร เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
ขออานิสง
ขออานิสงส์
ส์ จากการถวายครั้งนี
จากการถวายครั้งนี้
้ ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีความอยู่เย็นเป็นสุข
มีความเย็นเป็นสุข
มีความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
ในหน้าที่และการงาน
ในหน้าที่และการงาน
พร้อมถึงทรัพย์สินเงินทอง
พร้อมทั้งทรัพย์สินเงินทอง
อะหนึ่ง
อะหนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้แด่ดวงวิญญาณ
ให้แด่ดวงวิญญาณ
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอมีส่วนร่วม
ขอมีส่วนร่วม
ในการถวายครั้งนี
ในการถวายครั้งนี้
้ ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขออาราธนา
ขออาราธนา
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแป
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง
ง จงปกปักรักษา
จงปกปักรักษา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พร้อมด้วยญาติญาติ
พร้อมด้วยญาติญาติ
จงมีแต่ความสุขความเจร
จง จงิมีแต่ความสุขความเจริญ
ญ ตลอดกาลนานเท
ตลอดกาลินานเทอญ
นสาธุสาธุ คุณตาผายมันนี้มาทำบุญต่ออายุ ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง จงปกปักรักษาคุณตาขณะนี้ก็อายุก็แปดสิบแปดสิบแปด แปดสิบเจ็ดเนาะ ก็ขอบารมีหลวงพ่ออินแปงต่อวันต่อเกือนไปอีกเป็นห้าปีสิบปียี่สิบปี ขอบารมีหลวงพ่ออินแปงปกปักรักษา ให้คำให้คูณให้ตามีความสุขความเจริญสาธุสาธุคำคูณคำคูณคุณยุบตาด้วยน้ำเด้อ สอง ตาบ่ต้องนั่งตายืนเอาตาเลยยืนเอาตาเลยตาบ่ต้องนั่งเลยยืนเอาเลย ยืนเอาเลย ยืนเอาเลย
เดี๋ยวเอายืดให้หมอให้ไปก่อน
ตาเลยตายืนเลย ยืนเลยตายืนเอาเลยมาโมทนารับ ไปทานมันสาธุสาธุ สาธุสาธุ สาธุสาธุ องค์ที่สององค์ที่สอง ที่ที่ใส่ตา
เออส่งเองก็ได้